เมื่อคุณพ่อได้ชวนลูกสาวมาทานข้าวด้วยกัน พอได้เจอหน้าลูกสาว เขาก็เกิดสงสัยว่าทำไมลูกสาวต้องใส่หมวกใส่แมสปิดบังตัวตนขนาดนั้น พอเธอถอดแมสออกก็พบว่าใบหน้าของเธอนั้นมีรอยฟกช้ำมากมาย คุณพ่อจึงถามไปว่าลูกโดนแฟนทำร้ายมาใช่ไหม เมื่อเธอได้ยินแบบนั้นก็ลุกหนีออกจากร้านไปเลย คุณพ่อจึงได้ไปยังหน้าอพาร์ตเมนต์ของลูกสาว ก็เจอกับหนุ่มหัวทองทรงแบดกับเหล่าเพื่อนของเขา จากการที่ไปยืนแอบฟังก็พบว่าชายหัวทองคนนี้คือแฟนของลูกสาว และมันก็เป็นลูกชายของหัวหน้าแก๊งยากุซ่าด้วย คุณพ่อจึงได้เข้าไปในห้องของลูกสาว ก็พบกับข้าวของเครื่องใช้ที่บอกว่าลูกสาวของตัวเองนั้นอยู่กับแฟน แต่จู่ๆก็มีเสียงประตูเปิดเข้ามา ปรากฏว่าเป็นหนุ่มหัวทองเดินเข้ามาในห้อง เขาจึงได้เข้าไปแอบในตู้เสื้อผ้า แล้วไอ้หนุ่มหัวทองนี้มันก็ยืนคุยโทรศัพท์และเปิดเผยวีรกรรมอันส้นตีนมากมายของมัน แต่ด้วยความสะเพร่าของคุณพ่อก็เผลอทำมือถือร่วง และเหตุการณ์หลังจากนั้นคุณพ่อก็ได้จัดการไอ้หนุ่มหัวทองนี้ให้มันไปนอนอาบน้ำแดงแล้ว คุณแม่ที่ได้เข้ามาในห้องลูกสาวก็ช็อกกับภาพที่เจอ แล้วก็ได้บอกว่าถ้ากังวลเรื่องยากุซ่าจะมารู้เรื่องนี้เข้า พวกเราก็ทำแบบเดียวกับพวกนั้นสิ